เอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจุรเที่ฝ้ารางครับแบ็คคิกทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกกาดสูงๆไว้ไม่ประมาครับแล้วบอกต่อยท้อมานนองต่อยมาดีครับบัวขาวอยู่แล้วครับเดินโจมตัวู่โคตาพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับไปครับแรกกันเลยครับขยับครับเจอีบัวขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเวิร์กโชครับ โอ้ทางนั้นโคตะานี่ก็ถือว่าสู้ดีครับดูดีใจสาวๆดูครับทำไมทำกันแบบนี้ต้องบอกว่ารุา่นนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตาครับไม่เกรงสักดรีพ,พี่บัวเลยครับโดนโอหโหแล้วเดนไป3าแข้งสี่แข้งแบบนี้อ้าวสวยขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกไปยังไงครับโคตะวิ่ ว่าถ้าเจ้าตัวไม่ไ <ç> ด้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลือดนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วโอ้โอ้โอ้ตายเลยโอ้โหจูบล์จูบล์ไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์ก็โหดเายเหลือเกินโอ้โหตายโล้วโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นาแบบนี้โอ้โหนี่ดู เข่าบนเวทีแต่ไม่เจ็ดถึงลเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็ดไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักคูนี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอาดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนิน World s e r i e s ครับเวทีราชดำเนินทุกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับอันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับแต่ถือว่าใส่กันใครับเอาแล้วอ้ว

ดู้ครับคนอะไรโดนน็อกยังหล่อครับโอ้โหโอ้ oh oh. Oh oh. นี่ครับโชว์เลยครับแม่เขาบอกว่า,าไม่มีการตัดสินนี่เขาไม่ไมีการตัดสินก็่น็อกเลยครับโอ้โหมันพึกไว้ใน